สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เป็นพระราชธิดาพระองค์เล็กในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประสูติเมื่อวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2530 เมื่อแรกประสูติมีพระนามว่า หม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชร มหิดล พระองค์มีพระเชษฐภคินีและพระอนุชาต่างพระมารดาสองพระองค์ ได้แก่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร พระองค์สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนจิตรลดา ต่อมาได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปกรรมศาสตรบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เหรียญทอง ภาควิชานฤมิตศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นพระองค์ได้ศึกษาต่อระดับปริญญาโท ณ วิทยาลัยสมาคมการออกแบบเสื้อผ้าปารีส ประเทศฝรั่งเศส พระองค์ทรงสนับสนุนผ้าไทย ด้วยการนำผ้าไหมมาตัดเย็บเป็นชุดต่างๆ พระองค์ยังทรงเล็งเห็นความสำคัญของผ้าไทย ทรงอนุรักษ์และต่อยอดผ้าไทยอย่างจริงจัง ทั้งยังทรงออกแบบลายมัดหมี่ที่ชื่อ ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี พระราชทานช่างทอผ้า เพื่อนำไปใช้สร้างรายได้และอาชีพที่ยั่งยืนให้กับชุมชนทอผ้าทั่วประเทศ ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับ โดดเด่นเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ โดยทรงออกแบบเสื้อผ้าภายใต้แบรนด์ สิริวัณณวรี และเอสโฮม เสื้อผ้าของสตรีและบุรุษ ได้รับเสียงชื่นชมอย่างเนืองแน่นในวงการแฟชั่นโลก จนได้รับการขนานนามว่าทรงเป็น เจ้าหญิงแฟชั่น ทั้งนี้พระองค์ยังทรงเป็นพระอาจารย์สอนนักเรียนปริญญาเอก คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกด้วย พระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาที่โดดเด่น โดยทรงโปรดกีฬาแบดมินตันและการขี่ม้า และทรงผ่านการคัดเลือกเป็นนักกีฬาแบดมินตันไปแข่งขันกีฬาทีมชาติไทย และทรงเป็นตัวแทนประเทศไทยในการแข่งขันขี่ม้าในการแข่งขันระดับโลก พระองค์ยังทรงสนพระทัยในเรื่องดุริยศิลป์และคีตศิลป์ ทรงประพันธ์บทเพลงเพื่อใช้ในการแสดงแฟชั่นโชว์แบรนด์แฟชั่นหลายต่อหลายครั้ง นอกจากนี้ยังทรงโปรดการถ่ายภาพ ในปีพุทธศักราช 2561 กระทรวงวัฒนธรรม ถวายรางวัลศิลปาธร ในสาขาศิลปะการออกแบบ แฟชั่นและเครื่องประดับ